สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกครั้งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูก็ให้นักเรียน ฝึกปฏิบัติการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีภาพการฝึกปฏิบัติของเพื่อนๆบางส่วนมาให้เด็กๆดูกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนมีความตั้งใจทำงานและแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้มากเลยใช่ไหมคะ ขอให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติแบบนี้กันเป็นประจำนะคะ ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม ตอน ทบทวนงานกับแบบฝึกพาเพลินค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เรียนผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดได้ สอง เขียนชื่องานและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมได้ สาม ทำงานด้วยความตั้งใจและรับผิดชอบค่ะ เรามาทบทวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมกันอีกครั้งนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดของวัสดุอุปกรณ์ สิ่งของเครื่องใช้ และสถานที่สาธารณะ ซึ่งทุกคนในสังคมจะใช้ร่วมกันค่ะ ช่วง เวทีคนเก่ง วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดพาเพลินกันค่ะ แทนการฝึกปฏิบัติกันนะคะ เพราะช่วงนี้เราอยู่บ้านไม่ได้ออกไปสถานที่ชุมชนค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ รูปใดเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ ระหว่างการกวาดบ้าน และการทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ ภาพการทำความสะอาดห้องเรียนนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ อันนี้เด็กๆกำลังเก็บขยะบริเวณโรงเรียนค่ะ รูปนี้กำลังล้างจานอยู่ที่บ้านนะคะ ภาพที่ถูกก็คือ การเก็บขยะบริเวณโรงเรียนค่ะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพแรก การจัดกระเป๋านักเรียนค่ะ ภาพที่สอง การปลูกป่าค่ะ ภาพที่เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมก็คือ การปลูกป่านั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ รูปนี้คือการทำความสะอาดบริเวณวัดค่ะ รูปนี้คือการกรอกน้ำไว้รับประทานที่บ้านค่ะ ภาพไหนดีคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ การทำความสะอาดบริเวณวัดนะคะ รูปนี้คือรูปกำลังขัดรองเท้านะคะ รูปที่สอง การทำความสะอาดและเก็บขยะในสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ รูปไหนคะเด็กๆ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมคือรูปนี้นะคะ การเก็บขยะหรือทำความสะอาดบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกันหมดทุกข้อไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยที่หนึ่งเรื่องงานบ้าน มีสามงานด้วยกันค่ะ คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ ซึ่งการทำงานทั้งสามอย่างนี้ นักเรียนก็จะต้องทำงานตามขั้นตอนดังนี้นะคะ มีการวางแผนการทำงานค่ะ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลการทำงานค่ะ เรามาทำงานกันเลยค่ะ งานที่หนึ่งเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดการงานอาชีพชั้นป สาม ขึ้นมาค่ะ และเปิดไปหน้า สี่สิบสอง นะคะ คำสั่งก็คือ ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เขียนลงในแผนภาพความคิดนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรมการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมมาสามอย่าง พร้อมบอกประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ข้อข้างล่าง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่อง การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ข้างบนกระดาษนะคะ คุณครูจะให้งานนี้ ห้า คะแนนค่ะ เราไปทำแบบทดสอบกันนะคะ เป็นงานที่สองค่ะ แต่ก่อนที่จะทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านทบทวนหน่วยที่หนึ่งทั้งหมดก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว ให้เปิดไปที่หน้า สี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า ค่ะ นักเรียนก็จะเจอแบบทดสอบนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงไปในวงกลมนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์และตัวเลือกดีๆนะคะ ก่อนที่จะฝนลงไป คุณครูก็จะให้การทำแบบทดสอบนี้ สิบ คะแนนค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ทุกหน้าเลยนะคะ ทบทวนการส่งงานค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบและแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป งานทั้งหมดนะคะ ส่งไปที่รายกลุ่มชั้นเรียนของนักเรียนในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยที่หนึ่งเรื่องงานบ้าน คุณครูก็ฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ